อ้าวจัดให้แล้วนะครับ ตามสัญญานะครับ กับเจ้าคันสุดโหดนะครับ คันสายโหดกระโดดงัดนะครับ เจ้า Electra Major Caster นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไททันนะครับ รุ่นไททันนะครับ รุ่นพิเศษเอาไว้ล้มยักษ์เท่านั้นนะครับนะคันตัวนี้ออกแบบมานะครับ เพื่อให้ตีไกลนะครับตีไกลแรงอัดสูงสูงนะครับ ใครที่จะเอาไปเฝ้าพวกปลายี่สกเขื่อนนะครับ ที่ต้องการทำระยะไกลๆนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปตีกระชากนะครับ หรือว่าเอาไปตีชายฝั่งนะครับ คันตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับ กับเจ้า Electra Major Titan นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับนะให้ดูท้ายก่อนนะครับ มีท้ายสีแดงแล้วก็ท้ายสีทองนะครับ ตรงนี้คือยางกันลื่นครับ พันมาให้อย่างดีนะครับ ปกตินี่ไปจ้างเขาใส่ยางกันลื่นก็ต้องมี สี่ห้าร้อย นะครับ มาพร้อมกับแหวนแต่งโคตรสวย โคตรสวยนะครับ รีซีทเบอร์ใหญ่ครับ รองรับรอกทุกขนาดครับ รองรับรอกทุกขนาดมาพร้อมกับแหวนแต่งนะครับ สวยงามนะครับ ข้อสำคัญครับ blank ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของคัน Electra Major นะครับ ก็คือ blank Toray Japan นะครับ blank ตัวนี้สร้างชื่อให้กับ Electra มาแล้วครับ โคตรเหนียว โคตรเด้ง โคตรดีด ตีโคตรไกลนะครับ ก็คือทางญี่ปุ่นนะครับ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคันตีตีชายฝั่งนะครับ ตีพวกเหมือนคัน surf อะครับ ตีชายฝั่งนะครับ แต่คนไทยก็นิยมเอามากระชากกันนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าเอาไปตีกระชากกันเยอะมากนะครับ แล้วก็เอาไปเฝ้ายี่สกเขื่อนครับ ที่ต้องการทำระยะไกลๆ ต้องการคันแข็งๆนะครับ เวลามันกินจะได้ไม่เข้าต่อนะครับ หรือว่าใครจะเข้าไปตกพวกบ่อนะครับ พวกบึงบูรพานะครับ พวกบ่อเดอะล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันต้องตีไกลๆนะครับ เพราะว่าปลามันขึ้นไกลจริงๆครับ คันสิบฟุตบางทีลูกค้าไปยังตีไม่ถึงเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็มาจัด สิบเอ็ด ฟุต สิบสอง ฟุตกันไปนะครับ ขวดถึงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ มีเข้ามาแค่หนึ่งร้อยคันเท่านั้นนะครับ มีเข้ามาแค่หนึ่งร้อยคันนะครับสำหรับคันเบสนะครับ ก็มีสองความยาวเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ด ฟุตนะครับ สิบเอ็ด ฟุตนะครับ weight ของเขานะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบ แปดสิบ นะครับ ตีเหยื่อ แปดสิบถึงสองร้อย กรัมนะครับ blank เป็น Toray Japan เหมือนเดิมนะครับ เหนียวแน่นเด้งดีดตีไกลหายห่วง แรงอัดสูงสูงนะครับ และข้อสำคัญเป็นคันที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วครับ น้ำหนักเบาที่สุดแล้วตั้งแต่ขายมานะครับสำหรับคัน สิบเอ็ด ฟุต และคัน สิบสอง ฟุตนะครับ มีสองสี สีแดงและก็สีทองนะครับนะส่วนมาดูนี่พระเอกของเราครับ คัน สิบสอง ฟุตครับ เอาใจสายกระชากนะครับ แล้วก็สายชายฝั่งนะครับ สวยๆครับ ขีบดิ้นสีแดงมา ก็คือมันมีทั้งแดงทั้งทองนะครับนะเวทเดียวกันเลยครับ สี่สิบ แปดสิบ ครับ ตีเหยื่อ แปดสิบ ถึง สองร้อย กรัม ฉะนั้นใครที่จะเอาไปตีกระชากนะครับ ตีกระชาก นะครับ ตกเขื่อนตกแม่น้ำนะครับ ก็คือได้หมดนะครับ ขอแค่ว่าต้องการตีไกลๆอ่ะตีไกลๆเวทโหดๆเน้นงัด เน้นอัดนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยรับรองตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็จัดให้ราคาเปิดตัวครับ สิบเอ็ด ฟุตนะครับ ความจริงต้องขาย พันแปดร้อย บาทนะครับ สิบเอ็ด ฟุต ความจริงต้องขาย พันแปดร้อย บาท เดี๋ยวจัดให้ราคาเปิดตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ นะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน สิบสอง ฟุตครับ ราคาเปิดนะครับ อยู่ที่ พันเก้าร้อย ครับ แต่วันนี้จัดให้โปรพิเศษนะครับ จัดให้โปรพิเศษนะครับ ฝนแบบฉ่ำๆ เอาไปเลย พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไกด์นี่คือ ที ที เลยครับ แล้วก็เป็นไกด์สามขาเบอร์ใหญ่ รับรองแข็งแรงทนทาน พร้อมลุยเกมใหญ่แน่นอนนะครับ วิธีสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับผม ด่วนนะครับ มีมาแค่ หนึ่งร้อย คันเท่านั้นนะครับ